สวัสดีค่ะ วันนี้พี่อ้อยจะมาทำมะเขือยาวผัดใส่ไข่นะคะ พี่อ้อยใช้น้ำมันรำข้าวนะคะ น้ำมันรำข้าว ตรงนี้นะคะจะมีกระเทียมนะคะ กับพริกขี้หนูนิดหน่อยเนาะ แล้วก็จะมีไข่นะคะ ไข่ไก่2ฟองนะคะ แล้วก็มีมะเขือยาวนะคะ ที่พี่อ้อยลวกน้ำเอาไว้นะคะ ที่ลวกไว้เพราะว่าต้องการให้นิ่มนะคะ แล้วก็ย่นระยะเวลาการผัดเนาะ ใส่กระเทียมก่อนนะคะ พริกพี่อ้อยจะใส่ทีหลังสุดเลยนะคะ ผัดมะเขือยาวนะคะ ไม่ต้องใส่น้ำตาลนะคะ เพราะว่าตัวมะเขือเขาหวานอยู่แล้วเนาะ ใส่ มะเขือลงไปเลยค่ะ ซุปผงเห็ดหอมนะคะ1ช้อนเนาะ มันจะเป็นประมาณครึ่งช้อนชานะคะ พี่อ้อยจะใช้เกลือเล็กน้อยนะคะ เกลือประมาณปลายช้อนชานะคะ แล้วก็ ซอส ฝาเหลืองนะคะ ใส่ไข่เลยค่ะ ใส่พริกนะคะ แค่นี้นะคะ เพราะว่าไม่ต้องการความเผ็ดนะคะ ใส่แค่สวยงามเนาะ ไปจัดใส่จานกันเลย ตักใส่จานกันค่ะ พี่อ้อยใช้ทัพพีนะคะ เพราะว่า ตะหลิวที่ใช้เป็นตะหลิวไม้เนาะ จะตักยาก เคล็ดลับของมะเขือที่ทำให้ไม่ดำนะคะ แล้วก็นิ่มง่ายนะคะ คือหั่นบางหน่อยนะคะ แล้วก็ เวลาเราลวกนะคะ ก็ใส่เกลือลงไปนะคะ พี่อ้อยใส่เกลือลงไปประมาณ1ช้อนชาเนาะ แล้วก็ ลวกพอเห็นว่าเขาใกล้ๆจะสุกนะคะ ก็เอามาแช่น้ำเย็นนะคะ ผัดมะเขือยาวใส่ไข่นะคะ อร่อยนะคะ เพราะว่า เมื่อก่อนพี่อ้อยทานมาเป็นปีๆเลยนะคะ เพราะว่าทานอย่างอื่นไม่ได้เนาะ ตอนที่พี่อ้อย รักษา อาการของภูมิแพ้ด้วยการ ทานยาผีบอกนะคะ เขาห้ามทานเนื้อสัตว์เนาะ พี่อ้อยต้องทานแบบนี้ค่ะ เป็นปีเลย แม่จะผัดให้ทุกวันนะคะ ทุกมื้อของพี่อ้อยก็คือผัดมะเขือใส่ไข่ นะคะ เสร็จแล้วค่ะ มาทานด้วยกันค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะ ชอบพี่อ้อยฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ แล้วก็ คอมเมนต์ใต้คลิปพี่อ้อยนะคะ พี่อ้อยจะพยายามใช้เครื่องแท็บเล็ตตอบคอมเมนต์นะคะ เพราะว่าถ้าเป็นเครื่องเล็กพี่อ้อยมองไม่เห็นตัวหนังสือนะคะ แล้วก็ฝากช่องหลานชายด้วยนะคะ ช่อง High C นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ